สวัสดีค่ะเพื่อนๆและอาจารย์ วันนี้กลุ่มของพวกเรากลุ่มเหล็กจ้าสนิมมาแล้ว เราก็จะมานำเสนอว่าการเกิดปฏิกิริยาทางเคมี ระหว่างเหล็กกับสนิมเหล็กนะคะ เราจะมาดูกันว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร วิธีทำทำยังไง เพื่อนๆลองติดตามดูกลุ่มของพวกเราดูนะคะเชิญรับชมได้เลย
ค่ะ ความหมายของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ คือสารหรือธา ธาตุนะคะ หรือเรียกว่าสารตั้งต้นนะคะ ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป มารวมตัวกัน แล้วเกิดเป็นสารใหม่ที่มีสมบัติแตกต่างไปจากเดิม และอาจมีพลังงานติดมาด้วยค่ะ เรียกว่าสารผลิตภัณฑ์ค่ะ การเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ คือ จะสามารถสังเกตได้ดังนี้ค่ะ คือ มีการเกิดฟองแก๊ส การเปลี่ยนสี การตกตะกอน และการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิค่ะ
สำหรับปฏิกิริยาเคมีที่เราจะทดลองกันในวันนี้นะคะ ก็ดังที่ได้กล่าวไว้ตั้งแต่แรกนะคะว่า ก็คือการทำปฏิกิริยาของสนิมเหล็กกับเหล็กนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองในวันนี้นะคะ มีอยู่สามอย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือเหล็ก อย่างที่สองนะคะก็คือน้ำค่ะ และอย่างที่สามคือก๊าซออกซิเจนนั่นเองค่ะสำหรับวิธีการทดลองนะคะ เราสามารถทำการทดลองได้ง่าย ๆเลยนะคะ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเหล็กทำยังไงถึงจะเป็นสนิมเหล็กได้ค่ะ โดยการนำเหล็กของเรานี้นะคะ จุ่มไปใน น้ำของเราค่ะ เอ๊ะเพื่อนจะสงสัยนะคะว่าทำไมมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เพราะเราจะต้องใช้เวลาหนึ่งวันค่ะ อีกหนึ่งวันต่อมา เราจะมาดูกันว่าเหล็กของเราจะมีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
แล้วมันเป็นท้องฟ้าครึ้มๆด้วยอ่ะ เหมือนหมดไปหนึ่งวันอ่ะ
ค่ะ หลังจากที่หนึ่งวันผ่านไปแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าเหล็กของเรามีอะไรเกิดขึ้นค่ะ อ่าฮะเกิดผงสีแดงๆเกิดขึ้นค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเพื่อนๆคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าผงสีแดงๆนี่คืออะไร นั่นก็คือสนิมเหล็กเองค่ะ จากการทดลองนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะสรุปได้ว่า เมื่อเหล็กนะคะ สัมผัสกับก๊าซออกซิเจนแล้วก็ความชื้น จะเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับเหล็ก เกิดสารประกอบไอออนออกไซด์นะคะ จากนั้นน้ำจะรวมกับสารประกอบไอออนออกไซด์เกิดเกลือผลึกของไอออนออกไซด์นะคะ ที่เรารู้จักกันก็คือสนิมเหล็กนั่นเองค่ะ
การเกิดสนิมของเหล็กนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างนี้อย่างง่ายๆเลยนะคะนี่ก็จะเป็นประตูนะคะ คือที่ทำจากเหล็กค่ะก็จะทำให้เกิดสนิมเหล็กได้นะคะ แล้วก็นี่นะคะคานคานที่เป็นโครงสร้าง หลังคานะคะ ก็จะทำให้เกิดสนิมเหล็กได้ค่ะ เพราะว่าเป็นคานเหล็กนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่เห็นได้ชัดเลยค่ะ เกิดสนิมเหล็กแล้วค่ะ ก็เป็น คานเหมือนกันค่ะ ที่ ไว้มีไว้สำหรับปลูกไว้แบบให้ต้นไม้ขึ้นเลื้อยพันธุ์นะคะ สำหรับการป้องกันไม่ให้เกิดสนิมเหล็กนะคะ ก็คือการป้องกันไม่ให้ผิวเหล็กนะคะ สัมผัสกับแก๊สออกซิเจนและความชื้นนะคะ ทำโดยการทาผิวเหล็กด้วยสีด้วยสีหรือน้ำมันนะคะ เคลือบด้วยพลาสติกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ฉาบด้วยดีบุก หรือสังกะสีนะคะ การการเคลือบผิวด้วยด้วยสังกะสีเหล็ก การเคลือบผิวเหล็กด้วยสังกะสีนะคะ ก็ คือ หรือเคลือบผิวโลหะใดๆด้วยสังกะสีนะคะ เรียกกระบวนการ นี้ว่ากระบวนการกัลวาไนซ์ค่ะ
ค่ะ แล้วนี่นะคะ กลุ่มเราจะได้นำเสนอเกี่ยวกับการเกิดปฏิกิริยาของสนิมแล้วค่ะ วันนี้กลุ่มของเราเหล็กจ้าสนิมมาแล้วขอลาก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวจิตนัทลาเหล่าค่ายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวขวัญนภาเหรียญชนนะคะ ชื่อเล่นชื่อมุกอยู่ม สี่ทับเก้าเลขที่สิบห้าค่ะ ทำหน้าที่ถ่ายภาพแล้วก็พูดนำเสนอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตอนงค์ผ่องแก้ว ชื่อเล่นชื่ออิ๋ว เลขที่ สิบเจ็ด อยู่ชั้นม สี่ทับเก้าค่ะ หน้าที่ของดิฉันนะคะ คือการนำเสนอการทดลองการเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเรืองรจิตแก่นพิมายค่ะ ชื่อเล่นชื่อซอ ทำหน้าที่บอกความหมายของปฏิกิริยาเคมีคืออะไรค่ะ และทำหน้าที่ถ่ายภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริรัตน์เกตแย้มนะคะ ชื่อเล่นชื่อรัตค่ะ ทำหน้าที่ผู้นำเสนอค่ะ